เซเบียน <laughs> กาไป ปลาไหลทะเล ฮัลโหล สวัสดีครับ แก๊งมานัวนะทุกคนฮัลโหล ดึงแรงๆโอ้ โอ้ โอ้ เก่ามาเลยเลยเว้ยทุกคนฮะ2 กิโลพี่ยอง พี่ยอง โอ้ ว้าว นี่ครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม MY PELAY นะฮะทุกคนแล้วก็อยู่กับน้องนัทนะครับ ทุกคนแล้วก็แก๊งขี้เมาทุกคนวันนี้เราจะมาปิกนิกตกปลานะฮะทุกคน เสียงอาจจะไม่ดีนะ เพราะว่ากินเหล้าเมาทุกวันนะ <laughs> โอเคนะครับ ทุกคนเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับ แล้วปลาทูอีกแล้ว
ไม่ใช่ปลาทูปลาที
โอ้ปลาหางเหลือง
ไอ้เหี้ยมัน
เอาละเอาละ
อุ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เก่งเว้ย
เอาละ
เอาละเอาละดึงแรงๆโอ้ โอ้ โอ้ เก่ามาเลยเลยเว้ยทุกคนฮะ2 กิโลพี่ยอง พี่ยอง โอ้ ว้าว
ต้มยำได้หม้อ
เอาแล้วตาที่ตาแตกแล้วฮะทุกคน
เอาเส้นนี้ให้เด้อ
โอเคโอ้ ใส่ต้มยำแล้วนั่น เอาแล้วอุ้ยปลาเก๋าน่าจะ1 กิโลครับทุกคน
เป้เอาเส้นนี้นะ
แก้ว
เอาเส้นเอ็นนี่เด้อ
เอาแล้ว โอ้แตกแล้วครับทุกคน เอาแล้ว อุ้ยตัวที่สองนะครับทุกคน
อยากฟ้องมึง
ว้าว
มาเร็ว
ปลาอะไรอ่ะ
สวยมากเลยทุกคน เราอยู่ที่สยามรอยัลวิวนะฮะ
รอยันวิว
เนอะพี่หยอง พี่หยองนะครับทุกคน วันนี้ What you want today? Big, small? Big one. Okay, let's go.
คิดว่าหนูจะได้ตัวเท่าไหน
น่าจะ2 โลเอา
ไม่ถึง
<laughs>
ได้แค่นี้เองไม่
2 โลนะ
เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยจับปลาโชว์หน่อย
โซปาหน่อย
เอาตกมาเลยเอาโชว์เลย
โอ้ ยปลาน้อยแม่นะ
ได้กี่ตัวแล้วครับ
โอ้ยปลาน้อย
สามตัว
ได้สามตัว
ตักให้เขาดูดิเขาถ่ายกล้องอยู่นั่น
ปลาทูเนาะ
ใช่
โอ้เก่งมากเลย เก่งมาก เก่งเก่งเก่ง
มี
เอาไปทอดนะ อร่อยปลาทู <laughs> ฮัลโหล สวัสดีครับ แก๊งมานัวนะทุกคนฮัลโหล ว้า catch big fish
Who broke the door?
Huh?
Who broke the door?
<laughs> Too much power.
<laughs>
But we speak already
ตัวเรา
No, it's okay.
2,500 baht.
<laughs> โอเคนะครับทุกคนไปดูกันเลย Big fish Everybody okay? Hey, perfect, perfect.
ไม่ เบาเพลงแล้ว เบาเพลงเรา
ไม่ใช่ไอ้
Fish liking to dancing นะ
ยัง
<laughs>
ที่ห่อมันคืออะไร บ่ได้จักคน
ไก่คุณแม่
What you want today?
Big fish.
Big fish more for Atita, yeah? What you want today, brother?
The biggest fish.
Yeah. And you say sorry, Manua first. Sorry, na Manua, I can't big one. <laughs> And you?
Many fish I
Many fish. <laughs> Cat a lot, yeah? <laughs>
More than one.
โอเคนะครับทุกคน let's go ไปเลย เซเบียน <laughs> กาไป เออปลาไหลทะเล
ตัวใหญ่ไหม
รดน้ำรดไปละ
ตัวเท่าของน้ำไหม
แต่ละคน
เออได้ สู้ๆครับทุกคนสู้ๆ
อ้าวปลาหนีแล้ว
เออ
เขาสิด่ากูอีกแบบคุณน้ำหาเกี่ยวอีกแล้ว